สวัสดีครับผมเบนซ์แปดแปดนะครับวันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถือว่ารถค่อนข้างใหม่มากนะครับผมต้องแจ้งงี้ก่อนสำหรับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ สามพัน กิโลนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับจะเป็น Isuzu X Series นะครับอันนี้จะเป็น cab นะครับ cab ยกสูงนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดของเขานะครับเป็น X Series นะครับจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z วี จี เอส นะครับ นี่นะครับถือว่าใหม่มากๆเลยนะครับในส่วนของรถใหม่ป้ายแดงนะครับ รถใหม่ป้ายแดงอยู่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น กว่าบาทนะครับวันนี้ เรามานำเสนอขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับคันนี้ปียี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับเพิ่งจดทะเบียนมาเลยนะครับเลขมาอยู่ที่ สามพัน กิโลนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถดีๆนะครับ เราก็มีอีกทางเราก็มีรถมาให้เลือกมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับในส่วนของรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นตัวรุ่นที่ค่อนข้างหายากมามากเลยนะครับสำหรับ X Series หรือว่าเป็นรุ่นที่ ลูกค้าต้องการหาซื้อรถยนต์มือสองมากนะครับเพราะจะเป็นรุ่นพิเศษของเขานะครับจะเป็น X Series นะครับนี่นะครับสติ สติกเกอร์ฝากระโปรงนะครับเป็น X Series นะครับสำหรับ X Series นะครับความโดดเด่นของเขาก็คือกระจังหน้านะครับจะเป็นโลโก้แดงนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้ามี Daylight มีโปรมีโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับมีสเกิร์ตข้าง จากโรงงานเลยนะครับสเกิร์ตข้างแท้มาจากโรงงานเลยนะครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับในส่วนของ รถคันนี้นะครับจะเป็นสีขาวมุกนะครับ นี่นะครับ ในส่วนความความเป็น X Series นะครับก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้มาให้เรียบร้อยนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ X Series ล้อแม็กเป็นล้อแม็กรมดำนะครับ ดูสภาพยางนะครับ ถือว่าค่อนข้างใหม่มากเลยนะครับในส่วนของยางนะครับ นี่นะครับ ยางนะครับจะเป็นสัปดาห์ที่สี่สิบห้าปียี่สิบนะครับ นี่นะครับรถเพิ่งจดทะเบียนรถ เลยนะครับในส่วนของยางนะครับขนาดยางจะเป็นสองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะไอกระจกมองข้างนะครับในส่วนของกระจกมองข้างก็จะมีไฟเป็น แอล อี ดี นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ กุญแจสำรองครบสองดอกนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะครับ กุญแจนะครับอันนี้จะเป็นระบบกดสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจใส่กระเป๋าเราสามารถ กดล็อกโดยที่กด กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับ Isuzu X Series คันนี้นะครับ มีบันไดมาให้เรียบร้อยนะครับ ดูสภาพนะครับความใหม่ของรถนะครับสำหรับ Isuzu คันนี้นะครับปียี่สิบ ปียี่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ ดูซอกในส่วนของซอกด้านในนะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานเลยนะครับ หัวหัวน็อตยังไม่ยังไม่มีแกะนะครับสำหรับ X Series นะครับสำหรับ X Series นะครับ ความโดดเด่นเพิ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ อ่าเป็นเบาะหนังแท้นะครับตะเข็บด้ายแดงนะครับ สวิตช์กระจกเป็นสีดำนะครับเพิ่มความหรูหรานะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับความเดิมของรถ รถคันนี้ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ ตะเข็บกาวนะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานรถของเราไม่มีชน ไม่ไม่มีน้ำท่วมนะครับวารันตีศูนย์ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับตะเข็บกาวเดิมถือว่าใหม่มากนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหานะครับ X Series นะครับ ความโดดเด่นของอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ X Series นะครับก็จะมีเบาะในส่วนของเบาะนะครับก็จะมีโลโก้ว่า ตัว X Series นะครับสีแดงนะครับหรือจะเป็นตรงพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็น หนังนะครับ ด้ายแดงนะครับแล้วมีโลโก้ตรงกลางเป็น X Series นะครับ แล้วก็จะมี โลโก้ด้านในที่เป็น X Series อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมนะครับในส่วนความเดิมของรถ วันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่มองหา X Series นะครับ อันนี้เป็น All New Isuzu นะครับปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับในส่วนของราคานะครับเราขายแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับรถใหม่อยู่ประมาณ แปดแสนแปด แปดแสนห้า ถึง แปดแสนแปด นะครับสำหรับ X Series คันนี้นะครับ ในส่วนของ X Series นะครับความโดดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นโลบาร์นะครับ มาจากโรงงานนะครับ อันนี้นะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับลูกค้า ที่ต้องการมองหารถนะครับเราก็อย่างหนึ่งสเกิร์ตนะครับในส่วนของสเกิร์ต นี่นะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ในส่วนของไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี มาให้เรียบร้อย นี่นะครับ อันนี้ออกออกจากศูนย์ Isuzu King ยนต์นะครับ Isuzu King ยนต์เลยนะครับ นี่นะครับมีสติกเกอร์มาให้จากโรงงานนะครับมีกล้องมองหลังให้จากโรงงานนะครับอันนี้จะมีโลโก้ X Series มาให้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถดีๆนะครับปียี่สิบเอ็ดนะครับถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงเกือบ สองแสน บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนความเดิมของรถก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายนะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับฝั่งซ้ายนะครับ หรือจะเป็นฝั่งขวาก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับหรือจะเป็น กระบะท้ายรถนะครับ หัวน็อตก็ไม่มีแกะเลยนะครับ นี่นะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับในส่วนของซอกด้านในนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ เราขายแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถใหม่ต้องรอ สองถึงสาม เดือนนะครับเรามีรถเลยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าสวยมากนะครับสำหรับคันนี้ไม่เคยทำสีไม่ได้ชิ้นเดียวนะครับสำหรับ Isuzu X Series Cab คันนี้นะครับ ดูนะครับ ในส่วนของ X Series ที่โดดเด่นขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตกระบะนะครับนี่นะครับสเกิร์ตกระบะนะครับ roll bar นะครับล้อแม็กนะครับ สัญลักษณ์ Isuzu โลโก้แดงนะครับยางอะไหล่ยังอยู่ครบหมดนะครับไม่ว่าเป็น แม่แรงนะครับ แม่แรงก็มีครบนะครับคุณ อุปกรณ์ในการถอดล้อมีครบหมดเลยนะครับสำหรับ Isuzu X Series คันนี้ก็น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ นี่นะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับมีชายบนไดนะครับ สภาพใหม่มากนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถมาชมรถตัวจริงนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับสำหรับ Isuzu X Series คันนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยดูด้านในนะครับ ซอกนะครับในส่วนของซอกนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้เป็นขาวมุกนะครับนี่นะครับ หรือจะเป็นซอกประตูด้านในนะครับ นี่นะ ถือว่าใหม่มากนะครับ นี่นะครับแผงประตูด้านซ้ายนะครับ มีแถบแถบดำด้วยนะครับเพิ่มความหรูหรานะครับมือมือกดกระจกเป็น เป็นดำเงานะครับ นี่นะครับที่เท้าแขนมาให้เรียบร้อย นี่นะครับในส่วนของคอนโซลหน้ารถนะครับก็จะมี แถบดำมาให้เป็นสัญลักษณ์ X Series นะครับ บนคอนโซลก็คือเป็นด้ายแดงมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของเบาะเบาะนี้ถือว่าใหม่จริงๆนะครับสำหรับ Isuzu คันนี้นะครับ มีหกเกียร์นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านด้านหน้ารถนะครับ ลูกค้าที่มองหานะครับอันนี้ก็ประหยัดกว่ารถใหม่เกือบประมาณแสนห้านะครับ นี่นะครับเสียงปิดประตูถือว่าค่อนข้างเพราะมากนะครับสำหรับ Isuzu X Series คันนี้นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับลูกค้าที่มองหาอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับ Isuzu X Series ปียี่สิบเอ็ดนะครับรถเพิ่งจดทะเบียนไปนะครับ นี่นะครับรถเพิ่งจดทะเบียนไปเลย นี่นะครับความหรูหราโดดเด่นไฟหน้า แอล อี ดี กระจังหน้านะครับอ่าเดี๋ยวต่อไปผมจะพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับ Isuzu X Series คันนี้นะครับปียี่สิบเอ็ดนะครับ ห้องเครื่องยนต์นี้ถือว่าใหม่มากเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สภาพนี่เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมในส่วนความเดิมของรถก่อนนะครับอันดับแรกนะครับให้ดูตรงที่น็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีแกะเลยนะครับในส่วนน็อตฝากระโปรงตะเข็บกาวฝากระโปรงนะครับนี่นะครับตะเข็บกาวฝาโปรงเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่นะครับตะเข็บกาเอ่อตะเข็บฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับ ในส่วนของน็อตแก้มนะครับแก้มด้านซ้ายนะครับ น็อตแก้มด้านซ้ายคานหน้านะครับในส่วนของคานหน้าสติกเกอร์ต้องเป็นหมุดดำแต้มชมพูเดิมๆโรงงานนะครับในส่วนของคานหน้านะครับ Isuzu ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับในส่วนของแก้มด้านซ้ายนะไอ้แก้มด้านขวานะครับก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ดูสภาพนะครับ ดูสภาพ ตรงยอยพวงมาลัยถือว่าค่อนข้างใหม่มากเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น เอ บี เอส นะครับในส่วนของเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับจะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ วี จี เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์น้ำยาหล่อเย็นนะครับ มาตรฐานของ Isuzu นะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ก็ยัง warranty ศูนย์ ยังอยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถไปนะครับ warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับแสนโลหรือ สาม ปีนะครับสำหรับ Isuzu X Series คันนี้นะครับ ในส่วนของราคานะครับ เราตั้งอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถใหม่อยู่ประมาณ แปดแสนหกหมื่น กว่าบาทนะครับ ถือว่าประหยัดนะครับ แล้วลูกค้าไม่ต้องรอรถนะครับ เรามีรถเลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมพาชมในส่วนด้านในของรถนะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับสำหรับภายในรถนะครับสำหรับ Isuzu X Series Hi-Lander Cab คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซี ซี นะครับ จะเป็นตัว Z นะครับ ดูภายในนี่ถือว่าสภาพใกล้เคียงกับรถใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้อันอันนี้นะครับกุญแจสำรองครบ สอง ดอกนะครับ เป็นระบบกดสตาร์ทให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้กุญแจรถนะครับในส่วนของเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ มีโลโก้ X Series ถือว่าค่อนข้างใหม่มากเลยนะครับสำหรับ Isuzu X Series คันนี้นะครับ นี่นะครับ เสียงปิดประตูยังเพราะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีเก๊ะวางของมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ X Series คันนี้นะครับ คอนโซล ดีไซน์ มีด้ายแดงมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ X Series คันนี้นะครับ มีโลโก้ X Series นะครับ ในส่วนของเก๊ะนะครับ เก๊ะมีอยู่สองเก๊ะนะครับ มีเก๊ะบนกับเก๊ะล่างนะครับ ดูความใหม่ของรถนะครับ สติกเกอร์แปะ ออกจากศูนย์ยังอยู่ครบเลยนะครับสำหรับ Isuzu X Series คันนี้นะครับ นี่นะครับ book service ครบหมดนะครับ ลูกค้าก็เอาไปเข้าศูนย์ได้ต่อเนื่องนะครับ warranty ศูนย์ยังอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม ปีหรือแสนโลนะครับ นี่นะครับ ครบหมดเลยนะครับ book service นะครับ นี่นะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าคันนี้เป็น X Series แท้นะครับ นี่นะครับ book service นะครับ นี่นะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ book service ครบ อ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในรถนะครับ มีที่วางแก้วให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ หรือจะเป็นวางแก้วในส่วนของด้านหน้าได้นะครับ ในส่วนของที่วางแก้วนะครับ อำนวยความสะดวกมากนะครับ นี่นะครับที่วางแก้ว คอนโซลดีไซน์ถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ นี่นะครับ
แจ้ห่มอำเภอวังเหนือ
มีบลูทูธ รองรับเรียบร้อยนะครับ
อำเภอเมืองลำปางค่ะ
ในส่วนของฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะครับในส่วนของฟังก์ชันตรงพวงมาลัย
มีการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ก็ถือว่ามีครบหมดเลยนะครับ เราสามารถเพิ่มเครื่องเสียงนะครับ เปลี่ยนคลื่นนะครับ
แล้วก็มีการใช้ประโยชน์ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติ
รับโทรศัพท์นะครับ มี Airbag เอ บี เอส ครบเรียบร้อย
เช่น การตั้งคณะกรรมการศึกษาอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
ในส่วนของฟังก์ชันฝั่งขวานะครับ ก็จะมี
โดยให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมนะคะมี
Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
การส่งเสริมประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวค่ะ
Cruise Control คือเป็นระบบลดความเร็วนะครับมี ในส่วนของไฟหน้านะครับในส่วนของไฟหน้าสามารถ
เช่นแหล่งท่องเที่ยวโดยรอบอุทยานแห่งชาติ
ปรับได้สาม ระดับนะครับ
ร้านอาหารร้านค้า
ไฟหน้านะครับ
แล้วก็ที่พักเป็นต้นค่ะ
มีระบบ วีเอสซี วีอาร์ ซี คือเป็นระบบกันลื่นกันถลายมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ
แล้วก็ร่วมหาแนวทางนะคะในการลด จำนวนของนักท่องเที่ยว ลดความรองรับพื้นที่ด้านกายภาพ
ในส่วนช่องนะครับก็มีช่องยู เอส บีมาให้นะครับ หรือเอยู
โดยข้อมูลทางกายภาพที่นำมาใช้ในการประเมินขีดความสามารถในการรองรับนักท่องเที่ยว
เอ็กซ์มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีช่องไฟสิบสองโวลต์มาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ
ได้แก่
ในส่วนของด้านเกียร์นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาหกเกียร์นะครับ
ขนาดของพื้นที่เขาที่สามารถรองรับการประกอบกิจกรรมนันทนาการ
นี่นะครับ
ระยะเวลา
มีกล้องมองหลัง
ในการประกอบกิจกรรม
นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับนี่นะครับมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อย
โดยคิดเป็นจำนวนคนของการใช้ประโยชน์ในช่วงเวลาเดียวกัน
ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับสำหรับ Isuzu X Series คันนี้นะครับ
ประกอบกับขีดความสามารถนะคะในการรองรับด้านจิตวิทยใช้ประโยชน์
ในส่วนเลขไมล์นะครับอยู่ที่ สามพันกิโลเองนะครับสำหรับ
โดยกำหนดขีดความสามารถในการรองรับนักท่องเที่ยวแต่ละ
Isuzu คันนี้นะครับ เลขไมล์ สามพันกิโลเองนะครับ
บริเวณนะคะดังนี้นะ
อ่าเดี๋ยวผมต่อไปผมจะพาชมนะครับสำหรับ
ช่วงบริเวณจุดชมวิว
ภายในเบาะแคปนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาชมอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ X Series นะครับ
นะคะ ก็ช่วงเวลาละหนึ่งร้อยคนค่ะ
ผ้าหลังคา จะเป็นสีดำมาให้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับผ้าหลังคาถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ
ต่อมานะคะอุทยานแห่งชาติเขาศกค่ะ ได้มีการประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติเขาศกนะคะตามพระราชกฤษฎีกากำหนดที่ดินป่าคลองหมี
ผ้าหลังคาดำนะครับมีช่องใส่แว่นมาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ มีไฟ มาให้เรียบร้อย
แล้วก็คลองพระแสงนะคะ
ความใหม่ของรถนะครับอันนี้ยังไม่แกะเลยนะครับ
ที่ตำบลคลองศก ตำบลคำตาลตำบลพนมอำเภอพนมตำบลพระแสง
ที่บังแดดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับก็ยังไม่แกะเลยนะครับ
แล้วก็
รถนี้ถือว่าใหม่มากนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ
ตำบลสำคัญอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ในส่วนของเบาะแคปนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง
สามสิบแปด
นั่งสบายนะครับ เดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับ
ตาราง
อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ถือว่าค่อนข้างครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ปี สองพันห้าร้อย
เครื่องมือชุดแม่แรงถอดล้อนะครับ ครบหมดเลยนะครับสำหรับ Isuzu X Series คันนี้
ที่เข้ามาท่องเที่ยว
นะครับดูจากสภาพภายในนี้ถือว่าใหม่มากนะครับ
อุทยานแห่งชาติเขาศก
สำหรับ Isuzu X Series คันนี้นะครับ
ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นแปดพันถึง
นี่นะครับ
สี่แสน
อ่าเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับสำหรับ Isuzu X Series คันนี้นะครับ
ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านบาท
นี่นะครับถือว่า
แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
นี่นะครับนั่งพอดีตัวเลยนะครับ
สองพันสิบเก้า
สำหรับเบาะ
ค่ะ
สำหรับด้านแคปนี้ถือว่านั่งสบายได้นะครับนั่งได้สามคนถึงสี่คนเลยนะครับ
ส่งผลให้ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามมาจนถึงปัจจุบัน มีจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงเหลือเพียง
มีที่วาง ของให้ด้วยนะครับจะเป็นตะขอเกี่ยวนะครับรับรับน้ำหนักได้ประมาณสี่กิโลนะครับ
แปดหมื่นหกพันคนนะคะ รายได้ลดลงเหลือเพียงประมาณ
นี่นะครับ
ห้าล้านหกแสนบาทค่ะ การคุ้มครองอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ถือว่า ลูกค้าที่มองหารถดีๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ Isuzu D-Max X Series คันนี้นะครับปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับ
ให้อยู่อย่างยั่งยืน โดยการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ภายใต้โครง
สำหรับลูกค้านะครับที่มองหารถกระบะแคปรุ่น X Series นะครับ วันนี้เราก็มีรถมานำเสนอนะครับ อันนี้สภาพนี้ป้ายแดงเลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย กิโลนะครับ รถปีจดปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้จะเป็นตัวยกสูงนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ มันจะเป็นเครื่องยนต์ วี จี เอส เรียบร้อยนะครับ คันนี้อุปกรณ์ความปลอดภัย Airbag เอ บี เอส ถือว่าค่อนข้างครบหมดเลยนะครับ สภาพนี้ถือว่า ใกล้เคียงกับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับ เราขายที่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ เรายังมีดอกเบี้ยแคมเปญให้ด้วยนะครับ สามจุดหนึ่งเก้า นะครับ ผ่อน สี่ ปีนะครับ หรือจะเป็น ห้า ปีนะครับ สามจุดเจ็ด นะครับ หก ปีจะเป็น สี่จุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ เจ็ด ปีจะเป็น ห้าจุดเก้าห้า นะครับ สภาพใหม่มากนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถตัวจริง สามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้นะครับ กุญแจสำรองครบ สอง ดอกนะครับ วอรันตีศูนย์ยังมีอยู่นะครับ สาม ปีหรือแสนโลนะครับ รถของเรานะครับ รับประกันเลขไมล์ให้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ในส่วนยางก็ยางใหม่สี่เส้นมาจากโรงงานเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถดีๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ ก่อนอื่นเบนซ์แปดแปดขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ